ตะกร้านี้นะคะ น้องใหม่ล่าสุดค่ะคุณพี่ค่ะ MUNICH G3 INDOOR 381 คุณพี่ดีไซน์สวยมาก ไซส์อยู่ที่ 39ถึง43 เลย เป็นรองเท้าฟุตซอลจากแบรนด์สเปนเลยนะ รุ่นนี้นะคะทำมาจากหนังสังเคราะห์ค่ะคุณพี่ ผสมกับผ้าไนลอนอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็บวกด้วยผ้ามีดอีกด้วย ด้านในบุโฟมพร้อมหุ้มผ้า safety เอ็นร้อยหวาย ปากรองเท้าเย็บได้ย้ำให้แล้วเรียบร้อยเตะฉีดยาเตะจิ้มบอลได้ ชุดพื้นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยางอย่างดีนะ ชุดพื้นไพลอนนะคะ นี่ รุ่นนี้แข็งแรงทนทานลงเล่นได้ทุกๆสนามเลยนะคะ จากราคาปกตินะคะ รุ่นนี้อยู่ที่ 2,700 นะคะ วันนี้ไม่ขายค่ะ ถ้าคุณพี่สั่งซื้อมานะจ๊ะเหลือเพียงคู่ละ 2,000 จิ๊บๆเองค่ะคุณพี่ ยิ่งซื้อในไลฟ์กดรับคูปองส่วนลดเพิ่มได้ราคาพันปลายๆคุณพี่จ๋าสนใจรีบเลยนะคะ